สังโยชน์ คือกิเลสที่ผูกมัดใจสัตว์ ธรรมะที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์ หรือกิเลสเครื่องร้อยรัดจิตใจให้จมในวัฏฏะ มีสิบอย่างคือ โอรัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องต่ำห้า ได้แก่ หนึ่ง สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่าขันธ์ห้าคือตัวตน สอง วิจิกิจฉา มีความสงสัยลังเลในคุณของพระรัตนตรัยคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ สาม สีลัพพตปรามาส มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือศีลพรตภายนอกพระพุทธศาสนา หรือการถือข้อปฏิบัติที่ผิด สี่ กามราคะ มีความพอใจในกามคุณ ห้า ปฏิฆะ ความกระทบกระทั่งในใจ ความหงุดหงิดขัดเคือง อุทธัมภาคิยสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูงห้า ได้แก่ หก รูปราคะ มีความพอใจในรูปสัญญา เจ็ด อรูปราคะ มีความพอใจในอรูปสัญญา แปด มานะ มีความถือตัว ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ความรู้สึกสำคัญตัวว่าดีกว่า เลวกว่า หรือเสมอกัน เก้า อุทธัจจะ มีความฟุ้งซ่าน สิบ อวิชชา มีความไม่รู้ในอริยสัจสี่ พระโสดาบันทำสังโยชน์สามข้อให้สิ้นไปได้ คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปรามาส พระสกทาคามีทำสังโยชน์สามข้อให้สิ้นไปได้ และมีราคะ โทสะ โมหะ เบาบาง พระอนาคามีทำสังโยชน์เบื้องต่ำ หรือโอรัมภาคิยสังโยชน์ให้สิ้นไปได้ พระอรหันต์ทำสังโยชน์เบื้องต่ำและเบื้องสูงทั้งสิบข้อให้สิ้นไปได้ ข้อมูลจากวิกิพีเดีย